มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอมนมัชชิวาโอมสติโอมมาเรียมันโอมสติโอมมาเรียมันนมัสการ สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมช่อง8 TCC TV พูดได้เป็นประจำนะครับต้อนรับคุณที่รักเข้าสู่ช่วงของการสวดมันตรามหาบำบัด มันตรามหาบำบัดนั้นเป็นกิจกรรมที่ชาวฮินดูโบราณนั้นตระหนักแล้วก็ปฏิบัติเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายเสมอมาและตลอดไปนะครับเรื่องราวของการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ กิจกรรมมันตรามหาบำบัดนั้นสวดมนต์ร่วมกับดร.ไมค์ทุกวัน นะครับกิจกรรมที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา พูดถึง การปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาสำหรับชาวฮินดูแล้วถือปฏิบัติทุกครอบครัว เป็นกิจวัตรประจำวันก่อนจะออกไปทำงานนะครับก่อนจะกลับเข้าบ้านนะครับก่อนที่จะ หลับก่อนที่จะนอน นะครับเรียกว่าลืมตาขึ้นตอนเช้ากิจวัตรที่จะต้องทำก็คือการสวดมันตรา กิจวัตรก่อนที่จะเข้านอนก็ต้องสวดมันตรา และทุกครั้งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตเจอเรื่องแย่ๆเจอปัญหาอุปสรรคมากหน้า หลายปัญหา เข้ามา ในชีวิตของเราอยากได้รับความสำเร็จอยากได้รับ พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่ดวงจิตเราอ่อนล้ากำลังกายเราก็อ่อนล้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการปลุกพลังชีวิต เพื่อจะต่อสู้กับปัญหา กิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรายการของกูรูดร.ไมล์นำเสนอรายการรูปแบบของการ บูชาหรือนมัสการ องค์เทพเทวานะครับ การบูชานั้นคำว่าบูชาเป็นภาษาฮินดีโบราณ คนไทยเรียกว่าบูชาคนอินเดียเรียกว่าบูชา บูชา นะครับคนไทยก็เรียกว่าบูชา คำว่าบูชาหรือบูชาคือการโนบน้อม การระลึก การตั้งมั่นในดวงจิต การอธิษฐานด้วย นะครับ จิตที่เข้มและมีพลัง การอธิษฐานด้วยจิตที่เข้มและมีพลังนั้นนะครับพูดถึงเรื่องราวของการบูชา การบูชาให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวานั้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเกินไปกว่าความตั้งใจของเรา พูดถึงเรื่องราวของการบูชาหรือการบูชาองค์เทพนั้นนะครับติดตามรายการของดร.ไมล์เป็นประจำแล้วท่านจะทราบว่าการบูชาเพื่อให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป การปลุกจิตวิญญาณของท่านการเชื่อมจิตวิญญาณของท่านให้ ประสานเป็นหนึ่งเดียว กับดวงจิตขององค์เทพเทวาการสัมผัสญาณจิตขององค์เทพเทวาจึงเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่ยากเลยขอให้ท่านใจเย็นๆ นะครับท่านจะสามารถรับรู้ความรู้สึกขององค์เทพเทวาท่านสามารถจะติดต่อสื่อสารกับองค์เทพเทวาได้เป็นอย่างดี เวลาที่เรามีความทุกข์ก็ขอพรขอกำลังจากท่านให้ท่านปัดเป่าช่วยเหลือ กิจวัตรประจำวันของรายการของเรานะครับทุกครั้งที่เรามีการสวดมันตรามหาบำบัดสิ่งที่ท่านจะต้องนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวก็คือเรื่องราวของการ ชำระล้างร่างกายของท่าน ล้างมือ ล้างเท้า ล้างปาก หรืออาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนที่จะร่วมสวดมันตรา เพราะมันตราคือพยางค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาเราเปล่งพยางค์ ออกไปจากจิตของเรามันจะเกิดพลัง เขาเรียก vibration ฝรั่งเวลาที่เขาสวดนะครับหรือว่าการสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าจะเกิดแรงแห่งความสั่นสะเทือน และแรงแห่งการสั่นสะเทือนนี้นะครับจะไปถึงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาได้เป็นอย่างดี ข้อแรกนะครับในการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวาเวลาเราสวดมนต์หรือมันตรา ข้อหนึ่งคือตัดความลังเลสงสัยออกจากจิตของท่าน ตัดความลังเลสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่เทพเจ้าที่ท่านสวดถึงขอพรถึงท่านศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ ถ้าท่านยังก้าวไม่ผ่านความรู้สึกนี้ ท่านไม่สามารถจะไปขั้นต่อๆไปได้นะครับข้อแรกจะต้องตัดความลังเลสงสัย พระเจ้ามีอยู่จริง แม้เราไม่เห็นได้ด้วยตา หลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังมองไม่เห็นได้ด้วยตาแต่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้พิสูจน์จากหลายๆท่าน พูดถึงเรื่องราวของการตัดความลังเลสงสัยออก ข้อ2คือต้องตั้งมั่นใจของเราจดจ่อมีสมาธิจดจ่อกับพยางค์ศักดิ์สิทธิ์หรือมันตรานั้นๆ 3คือการถวายซึ่งอามิสบูชาถ้าท่านพร้อมนะครับเรื่องของน้ำไม่ควรจะขาด การสวดมันตรามหาบำบัดทุกครั้งจะต้องมีน้ำหนึ่งแก้วเสมอนะครับอย่างนี้เป็นต้น น้ำนี้เราไม่ได้เอาไว้ดื่มนะครับแต่เป็นน้ำที่สำหรับรองรับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมสวดมันตราแล้วน้ำนี้สามารถเอาไปไว้ล้างหน้า ล้างตา นะครับ หรือเอาไปพรมให้เกิดสิริมงคลในบ้านเรือนของเราเปรียบเหมือนเป็นน้ำมนต์ทิพย์จากมหาเทพทั้งปวง บางท่านจะนะครับอมไว้ที่ปากก่อนที่จะกลืนหรือดื่มไปก็ได้แต่ต้องให้อธิษฐานก่อน นะครับต้องมีน้ำมารองรับเสมอ น้ำก็คือสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำ คงคานั่นเองหรือกังกามาตา นะครับมีน้ำสะอาดหนึ่งแก้วน้ำบริสุทธิ์ สองเรื่องของดอกไม้ถ้าเรามีนะครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรเตรียมดอกไม้นะครับ องค์เทพทางฮินดูท่านชอบดอกไม้นะครับดอกดาวเรืองนะครับดอกบัว นะครับหรือจะเป็นดอกกุหลาบ ทุกครั้งจะบูชาองค์เทพฮินดูดอกกุหลาบควรจะเอาหนามออกซะก่อน หรือบางท่านเด็ดเอาเฉพาะกลีบกุหลาบนะครับใส่จานสวยๆตั้งไว้ข้างหน้าสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องราวของกำยาน นะครับกำยานหรือธูปแขกนั่นเอง กลิ่นหรือควันของกำยานจะทำให้สถานที่ที่เราบูชาสถานที่ที่เราสวดมันตรานั้น ใสสะอาด ควันของกำยานตามความเชื่อในฮินดูโบราณก็คือสามารถปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกจากสถานที่นี้ไป ดึงดูดสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่สถานที่นี้ และควันของธูปของกำยานจะสื่อไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอากาศ นี่แหละครับคือที่มาของการจุดกำยานและจุดธูปนะครับธูปหอม เรื่องราวต่อไปก็คือเรื่องราวของนะครับ องค์เทพเทวาถ้าเรามีความพร้อมเราก็บูชาองค์เทพอยู่ด้านหน้า นะครับถ้าไม่มีความพร้อมเราก็มีรูปถ่ายของท่านโปสการ์ดโปสเตอร์ของท่าน หรือคนที่เป็นศิษย์ของดร.ไมอาจจะใช้ไพ่ยิปซีที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์เทพนั้นๆนะครับเป็นไพ่ยิปซีสำรับดูองค์ ไพ่ยิปซีสำรับดูองค์เทพเป็นสำรับแรกและสำรับเดียวที่จดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นสำรับแรกของโลก ชื่อว่าทาลอตดูองค์เร็วๆนี้จะวางจำหน่ายให้กับญาติธรรมที่ได้สนใจและต้องการเรียนรู้ในเรื่องของไพ่ยิปซีดูองค์ด้วยนะครับติดตามในรายการของเราไป นี่คือสิ่งที่ทำความเข้าใจเรื่องของการสวดมันตรามหาบำบัด การสวดมันตราบ่อยๆจะทำให้ท่านนั้นจิตเข้มและมีพลังท่านสามารถจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ท่านมีความทุกข์ท่านปรับทุกข์กับท่านเหมือน พระเจ้าคือพ่อของเราแม่ของเรา คือบุพการีผู้มีพระคุณกับเรา เราร้องไห้กับท่าน เรายิ้มไปกับท่านเราขอกำลังขอความเข้มขลังเข้มแข็งในดวงจิตกับท่าน ถ้าท่านสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ ท่านจะมี พลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ท่านจะได้สัมผัสในสิ่งที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต หลายท่านมีประสบการณ์ที่ดีเล่าสู่กันเป็นประจำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของดร.ไมล์ก็จริง หรือจะเป็นเรื่องราวของการฝากข้อความมาทาง SMS 4535808 ก็ดี นะครับ สิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่าแลกเปลี่ยนกัน การให้ธรรมะเป็นทานคือการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวง การให้ธรรมะเป็นทานคือการให้ที่มีอานิสงส์สูงสุดในชีวิตของเราท่านการมอบธรรมะดีๆเราปฏิบัติแล้วเรามีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังท่านก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้ธรรมะให้แนวทางดีๆกับผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันตลอดทุกวันนะครับที่มีรายการของดร.ไมล์ เอาละครับวันนี้ถึงเวลาอันควรที่เราจะร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัด เราตั้งสมาธิให้นิ่ง หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ หายใจออกลึกๆนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาครูบาอาจารย์ พร้อมกันนี้ตั้งสมาธิจิต จิตที่นิ่งจิตที่จดจ่อจะเป็นจิตที่มีพลัง และท่านที่พร้อมที่จะสวดมันตรามหาบำบัด ก่อนจะสวดมันตรามหาบำบัดขอให้ท่านทำสงบจิตใจของท่าน ตัดสิ่งที่เป็นความทุกข์ทางใจออก เลิกคิดหยุดคิดสิ่งต่างๆขอให้ท่านตั้งมั่นกับสิ่งที่ท่านกำลังจะสวดต่อไปนี้เพราะการสวดที่ว่านี้เป็นการสวดอักขระมันตราที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีมาแต่โบราณ การสวดมันตรามหาบำบัดให้ได้ผล ท่านต้องสวดซ้ำๆบ่อยๆเทคนิคการสวดมันตรากับดร.ไมล์เขาเรียกว่าการสวด อ้อนวอนหรือนมัสการ ให้จิตของท่านเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพ การเอ่ยพระนามท่านบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆปาราวานัมปาราระนัม คนอินเดียจะบอกว่าการบูชา หรือการนมัสการบ่อยๆ จะทำให้ท่านเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดี เอาละครับช่วงนี้นำท่านเข้าสู่มันตรามหาบำบัดในรายการของดร.ไมล์กัน การจะสวดถึงองค์เทพไม่ว่าองค์ใดก็ตามทีตามตำรับฮินดูโบราณนั้นท่านได้กล่าวไว้ว่าให้เราสวดถึงองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จก่อนทุกครั้งเสมอ พร้อมกันนี้จะขอโน้มนำญาติธรรมทั้งหลายร่วมกันระลึกถึงองค์พระมหาพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จทั้งปวง ลืมตาเห็นองค์พระพิฆเนศ หลับตาลง เห็นองค์